จ้ามีข่าวดีสิบอก แม่ได้ยินบ่ หนูสอบติดข้าราชการกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วได้ที่สี่
บางสั่น เอาเบิ่งดูนะ
เออ นี่นี่นี่มึงมึง ได้ที่สี่นางสาววิชุดา ลาวัลย์
เออเออ
หนูสัญญาว่าหนูสิตั้งใจเฮ็ดงานเด้อหนูสิเป็นคนดีเด้อ
ดีแล้วละ อ่าดีแล้ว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 
พ่อกับแม่สิได้สำบายแล้วเด้อบัดทีนี้เด้อ
ดีแล้วดีแล้ว
เรื่องราวของฉันก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางสาววิชุดา ราวัลย์ บรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน สำนักงานเกษตรจังหวัดปทุมธานี ด้วยความที่เราบรรจุตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ซึ่งขณะนั้นกำลังศึกษาระดับปริญญาตรี ทำให้ต้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์ และย้ายไปเรียนเสาร์อาทิตย์ แต่ด้วยความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความพยายาม ก็ทำให้ประสบความสำเร็จ ฉันจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ด้วยเกียรตินิยมอันดับสอง สาขาการบัญชี คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตนครราชสีมา ทำให้ได้สวมชุดข้าราชการปกติขาว เข้ารับปริญญาบัตร นำความภาคภูมิใจมาให้พ่อกับแม่อีกครั้ง ชีวิตข้าราชการของฉันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ฉันได้ย้ายขอลงมาปฏิบัติหน้าที่ราชการในจังหวัดสงขลา เพื่อมาดูแลมารดาผู้ให้กำเนิด ฉันจึงเป็นธุรการตัวเล็กๆ ที่ได้มีโอกาสมาทำงานอยู่ทางภาคใต้
พี่น้อยพี่น้อย เอกสารเงินยืมส่งให้แหน่เด้อจ้าหนูสิรอเด้อ
ได้เดี๋ยวทำให้กำลังคิดอยู่ว่าจะ อ่าทำอะไรกี่อย่างถึงเดียวไว้จะเอาไปส่งให้ที่ห้องนะคะคนสวย
เอา เปล่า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 เด้อค่ะหนูรอเด้อค่ะเด้
ค่ะ
อค่ะ
น่ารักไหมคะ เพราะเราเป็นคนอีสานมาอยู่ทางภาคใต้ที่มีความแตกต่างกันที่เห็นได้ชัดเลยก็คือภาษา แล้วก็อาหารการกินความเป็นอยู่ แต่ด้วยความที่เราเป็นคนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย มีสัมมาคารวะ มีน้ำใจ ช่วยเหลือและฟังคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ทำให้ฉันสามารถร่วมงานกับพี่ๆ เกษตรสะเดาทั้ง สิบเอ็ด คน ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้ากฎ พี่น้อย พี่เก๊ก พี่โค้ก พี่กล้วย พี่ทู พี่บีด พี่ฝน พี่มุก พี่โชค และพี่แหม่ม ได้อย่างมีความสุข ในแต่ละวันที่ฉันมาทำงาน ฉันมีบทบาทหน้าที่การเป็นธุรการที่ต้องดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านธุรการ งานด้านสารบรรณ ที่ต้องจัดเอกสารให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อค้นหาได้ง่าย ตลอดจนถึงการโต้ตอบหนังสือราชการ ฉันจึงมีแนวคิดในการพัฒนางาน โดยการนำโปรแกรม Google Drive มาใช้อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ ในการจัดเก็บเอกสาร แชร์ไฟล์ กับคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในสำนักงาน โดยผ่านระบบออนไลน์ งานการเงินบัญชีและงบประมาณ ฉันก็ต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบ ให้สามารถตรวจสอบได้ เพื่อให้การใช้จ่ายงบประมาณของสำนักงาน เป็นไปตามแผนการปฏิบัติงานและตัวชี้วัด รวมถึงงานการจัดซื้อจัดจ้าง ฉันก็ต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามระเบียบ การจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และการตรวจสอบที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ตลอดจนถึงการดูแลคุรุภัณฑ์ วัสดุสำนักงานต่างๆ ฉันก็ต้องดำเนินการบันทึกในระบบทะเบียนสินทรัพย์ของกรมส่งเสริมการเกษตรให้เรียบร้อย และเช่นเดียวกัน ฉันยังมีหน้าที่ในการสนับสนุนช่วยเหลือ ดูแลและให้บริการเกษตรกร ตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเอกสาร แบบฟอร์มโครงการกิจกรรมต่างๆ หรือการจัดทำสื่อวิดีทัศน์ ส่งเสริมการเกษตร และการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
ติ๋วติ๋วคิดอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้ยคิดอะไรเนี่ย หนูนั่งคิดอยู่พี่กล้วยเนี่ยหนูรับราชการมาตั้งแปดปีแล้วก็หนูก็อยู่สะเดามาตั้งสี่ปีแล้วหนูทำประโยชน์อะไรเพื่อสำนักงานเพื่อกรมบ้าง แต่พอคิดคิดไปคิดมาก็ก็เยอะเหมือนกันเนาะก็ทั้งตัดต่อทั้งตัดต่อวิดีโอทั้งประชุมออนไลน์หรือว่าตอนปีหกสองหนูก็จำหน่ายรถยนต์อีกเดี๋ยว
อืม ไม่ต้องเครียดนะถือว่าอยู่เหมือนเป็นนวสไปกันแล้วเนี่ยเราเนี่ย
เออ แล้วก็เออเดี๋ยวว่างๆหนูค่อยมานั่งเขียนว่าว่าหนูทำอะไรบ้างดีกว่าเผื่อว่าจะได้แชร์ประสบการณ์อะไรบ้างเนาะ
ได้ได้
เรื่องแรกน่าจะเป็นเรื่องการผลิตสื่อวิดีทัศน์ เพื่อการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ งานส่งเสริมการเกษตร อำเภอสะเดา มีพื้นที่ติดชายแดนติดต่อกับประเทศมาเลเซีย และเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ ที่มีความสำคัญทางด้านการค้า การลงทุน และด้านการเกษตร นำรายได้หลักเข้าสู่จังหวัดสงขลา จึงมีมากมายหลายกิจกรรม ทั้งโครงการที่ได้รับจัดสรรงบประมาณจากกรมส่งเสริมการเกษตร โครงการงบพัฒนาจังหวัดสงขลา ลงสู่เกษตรกรในพื้นที่แต่ละตำบล พวกเราร่วมกันประชุมเพื่อเตรียมเนื้อหา ข้อมูล และการประสานงานกับเกษตรกร ลงพื้นที่การปฏิบัติงานด้วยความจริงใจ เป็นกันเอง สนุกสนาน มีความสุข เพื่อให้เกษตรกร และทุกคนที่ปฏิบัติงานไม่เครียดจนเกินไป และเมื่อถ่ายทำทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อย ฉันก็จะนำไฟล์มาลงคอมพิวเตอร์ เพื่อทำการตัดต่อ ผ่านโปรแกรม Premiere Pro ซี ซี ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่าย และนำสื่อวิดีทัศน์ที่ดำเนินการตัดต่อเสร็จเรียบร้อย ไปเผยแพร่ทาง YouTube ไลน์ หรือ Facebook เพื่อให้เกษตรกรนำไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด
การทำงานใดใด ไม่ว่าเล็ก ใหญ่ ง่าย
รวมๆแล้ววิดีทัศน์ที่ฉันได้ดำเนินการ
สาขาการบริหารทรัพยากร
ก็มากกว่า ยี่สิบ เรื่อง และผู้ได้รับประโยชน์มากกว่า สองพัน ราย
เทคโนโลยีต่างๆครับมาช่วยในเรื่องของการเกษตรนะครับโดยเฉพาะในสวนของผมสวนลุงยูนนั้นนะครับก็ได้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับสวนออกไปให้สื่อและก็ผู้ที่ติดตามได้ได้ติดตามและก็มาเยี่ยมชมบ่อยครั้งนะครับ
ทางไร่บัวสายต้องขอขอบคุณน้องติ๋ววิชุดามากๆเลยนะคะ ที่มาทำคลิปประชาสัมพันธ์กิจกรรมของไร่บัวสายให้กับเกษตรกรอำเภอสะเดาได้รับชมกันนะคะ
ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ทำให้การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด ซึ่งทางกรมส่งเสริมการเกษตรได้มีแนวทางในการจัดการประชุมในรูปแบบออนไลน์ และทางสำนักงานส่งเสริมการเกษตรที่ ห้า จังหวัดสงขลา ได้มีการจัดประชุมออนไลน์ให้กับเจ้าหน้าที่ผ่านระบบ Microsoft Teams ซึ่งทางท่านหัวหน้าสุดายาอีดจึงได้มีแนวคิดในการนำการประชุมออนไลน์มาใช้ และให้ฉันไปศึกษาขั้นตอนการประชุมออนไลน์ เราเริ่มต้นการประชุมออนไลน์ โดยการประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอสะเดา และขยายผลผ่านไปยังเกษตรกร ตามโครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่ การประชุมคณะกรรมการสปก.แปลงใหญ่ กิจกรรมศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน การประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน และการประชุม Young Smart Farmer ของอำเภอสะเดา ทุกกิจกรรมสำเร็จเป็นอย่างดี เกษตรกรให้ความสนใจ และได้รับชมสื่อวิดีทัศน์ผ่านระบบออนไลน์ ในพื้นที่บ้านของตนเอง ทำให้สามารถประหยัดงบประมาณค่าใช้จ่ายของภาครัฐ รวมแล้วดำเนินการไปทั้งสิ้น หก กิจกรรม ผู้ได้รับประโยชน์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย
ทฤษฎีใหม่น้องก็ให้ความรู้ในเรื่องของทางการประชุมออนไลน์ การใช้ซูม การใช้ในเรื่องของโปรแกรมต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนั้นเราก็ได้รับความรู้จากน้องนะคะ ไม่ว่าจากการทำแฟ้มการจัดการบริหารจัดการเรื่องเอกสารต่างๆ ในส่วนของกลุ่ม หนึ่งตำบลหนึ่งทฤษฎีใหม่นะคะ
และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉันได้ดำเนินการจำหน่ายรถยนต์ราชการ หมายเลขทะเบียน กจสองหนึ่งสองห้า สงขลา จำนวนหนึ่งคัน เนื่องจากรถยนต์ดังกล่าวใช้งานมาเป็นระยะเวลายาวนานมากกว่า ยี่สิบห้า ปี ทำให้สภาพเครื่องยนต์ไม่สามารถใช้งานได้ เบาะที่นั่งมีรอยแตกขาด และช่างมาประเมินแล้ว หากซ่อมแซมจะต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก ทำให้ไม่คุ้มกับค่าใช้จ่าย และทำให้บริเวณที่จอดรถไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันจึงได้ไปศึกษาขั้นตอนวิธีการจำหน่ายรถยนต์ราชการ ตามระเบียบที่เกี่ยวข้องทุกฉบับ เพื่อทำการจำหน่ายรถยนต์ให้ถูกต้อง โดยได้ดำเนินการจำหน่ายรถยนต์ได้สำเร็จเป็นอำเภอแรก และได้ราคาประมูลที่สูงที่สุด สามหมื่นแปดพัน บาท จากราคาขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนต่างราคาประมูล สองหมื่นสามพัน บาท ซึ่งคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ จึงเป็นต้นแบบในการจำหน่ายรถยนต์ราชการให้กับอำเภออื่นในจังหวัดสงขลา และได้มีการบันทึกการจำหน่ายรถยนต์ในทะเบียนสินทรัพย์ของกรมส่งเสริมการเกษตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในชีวิตประจำวันและการทำงาน ฉันยึดหลักการครองตนครองคนครองงาน โดยมีหัวหน้าไก่เป็นแบบอย่าง เป็นทั้งที่ปรึกษาเปรียบเสมือนแม่อีกคน และฉันให้ความรักความกตัญญูต่อบิดามารดา ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในชีวิต และถึงแม้สามีจะเดินทางไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล แต่ฉันก็เป็นทั้งพ่อและแม่ ให้น้องเบลล่าอายุสองขวบ และน้องลิซ่าอายุห้าเดือน ด้วยความรักความเอาใจใส่ และฉันไม่หยุดพัฒนาตนเอง พยายามศึกษาหาความรู้ด้านเทคโนโลยีอยู่เสมอ เพื่อพัฒนาการทำงานสู่การเป็นดิจิตอล ดี โอ เอ อี ส่วนการครองคน ฉันก็ได้ปฏิบัติงานกับพี่ๆและท่านหัวหน้า ด้วยความมีน้ำใจอ่อนน้อมถ่อมตน มีจิตอาสา พูดจาสุภาพ และบริการเกษตรกรด้วยความเต็มใจ ตลอดการทำงาน การเป็นข้าราชการของฉัน ฉันยึดหลักความถูกต้อง ตามระเบียบหากพบปัญหาอุปสรรคข้อสงสัย ฉันจะสอบถามข้อมูลและประสานงานกับสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลา ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นธุรการตัวเล็กๆ แต่ฉันคิดเสมอว่าเราต้องทำงานอย่างมีความสุข แม้ว่าระหว่างทางในแต่ละวันจะพบเจอปัญหาอุปสรรค ฉันก็จะต้องดำเนินการแก้ไขให้สำเร็จลุล่วง เพราะฉันไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหา แต่ในทางตรงกันข้าม ฉันกลับมองเห็นแต่ความสุข อยากพัฒนาให้ดีขึ้น และเส้นทางชีวิตข้าราชการของฉันอีกกว่า สามสิบเอ็ด ปี ในกรมส่งเสริมการเกษตร ฉันสัญญาว่าจะคอยทำหน้าที่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งที่มีบทบาทในการขับเคลื่อน และอยู่เบื้องหลังการทำงานส่งเสริมการเกษตรของเจ้าหน้าที่ และสำนักงานเกษตรอำเภออย่างเต็มที่ในทุกๆเรื่องที่ได้รับมอบหมาย ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเท่าที่จะทำได้ และเป็นข้าราชการที่ดี เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการและประชาชนตลอดไป
ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี